สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะคลิปนี้ครับเรามาอยู่กันที่ นครปฐมนะครับ นี่ครับพอดีไว้ปั๊มนะฮะเจอคันนี้ฮะ หน้ายาวนะครับ isuzu ครับ โอ้โหคันนี้นี่ต้องบอกว่าเก็บสภาพมาโคตรสวยมากโคตรสวยจริงๆนะครับเห็นครั้งแรกนี่คือแบบเตะตามากนะครับทุกคน นี่นะฮะเรามาพบกับคุณลุงโชเฟอร์นะครับ โอ้นี่นะฮะ หน้ายาวนะครับ ลุงครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย ครับคันนี้เป็นรุ่นอะไรครับที่แรก เป็นตรงรุ่นเลย
Hino เครื่อง195
อ๋อเป็น Hino
เครื่องแต่อีซู
อ๋อเครื่อง Hino แต่ว่าตัวโคมเป็น isuzu รุ่นไหนครับพอรู้ไหมครับตอนนี้
TX รุ่นเก่านะฮะ
อ๋อ TX รุ่นเก่า อันนี้เป็น Hino ตัวไหนครับรุ่นอะไรครับ
เครื่องใส่เครื่อง195
อ๋อของ Hino แล้วก็เป็นเกียร์อะไรครับ
เกียร์ HO
SO อ๋อนี่พวกแผงหลังนี่ก็เป็น
ผสมหมด
อ๋อ
แปลงหมดแล้ว
แผงหลังนี่ของเดิม
เปลี่ยนหมดแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้ว อ๋อนี่เป็นหมวกเจ๊กของเดิมอยู่ นี่เผาเดียวครับหมวกเจ๊กครับ เนี่ยฮะ โอ้โหแน่นอนว่า ถูกใจเลยนะครับถูกใจหลายคนเลย มันดูแบบ สภาพดีเพราะว่าคือทุกวันนี้หน้ายาวที่สภาพสวยๆหายากนะครับ
ยาก
หายากจริง
หายากแล้ว
ใช่ อันนี้ลงอยู่ไหนครับ
อะไรฮะ
ลงอยู่ที่ไหนครับ
รถอยู่สาย3หนองแขม
สายสามหนองแขมอ๋อกรุงเทพ
ครับ
อ๋อปกติวิ่งอะไรอยู่ครับ
วิ่งเศษแก้วครับ
อ๋อเศษแก้ว โอ้โหกระบะอ๋อนี่กระบะมีเนียมนะกระบะมีเนียมนี่ยาวมาเท่าไหร่ครับอันนี้ ลูกนี้
ประมาณ6 เมตรได้ครับ
ประมาณ6 เมตรกว่าอ๋อ ตัวเปล่านี่ประมาณกี่ตันครับลุง
อะไรฮะ
ตัวเปล่านี่ประมาณกี่ตันครับน้ำหนักตัวเปล่า
รถเปล่าก็6-9 ตันกว่า
9 ตันกว่า ก็ถือว่าไม่หนักมากนะ ไม่หนักมาก นี่นะฮะ เครื่องนะครับเครื่องก็เป็น Hino แล้วก็5ทุกคนนะ อย่างที่ลุงได้บอกนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ งานเลี่ยมเลสนะครับโอ้โหจัดเต็มมากทุกคน โอ้โห พอทำไปสวยนี่มันก็น่าขับนะครับมันดูสภาพดีละ นี่ฮะชุดกระจังหน้านะครับชุดกระจังหน้านี่โอ้โหแบบคือโคตรสวยอะสวยจริงนะ เนี่ยครับ โอ้สุดยอดมาก ตกแต่งจากที่ไหนมาครับผู้ไหนมาครับพอรู้ไหมฮะ
อูเอ๋
อ๋
กำแพงแสน
อทำพร้อมกระบะเลย
ครับ ทำทั้งคันเนี่ย
นี่นะ ซึ่งปกติเราจะเจอรถใหม่ๆครับนี่มาชมแบบรุ่นเก่าบ้างนะ เพราะว่าหลายคนก็อยากดูอยู่นะครับวันนี้ผมก็จัดให้แล้ว ผมก็อยากดูเหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยอยากเจอรถรุ่นนี้เท่าไหร่ โอ้คัสซีช่วงหน้าครับ อ๋อนี่เป็นเครื่อง LJD นะ HO7D นะครับแล้วก็5นะครับ isuzu TX นะครับ ร่างเดิมเป็น isuzu TX รุ่นเก่า TX นี่ก็จะเป็นรหัส ไม่เห็น TX นี่ก็จะเป็นรหัส10ล้อหน้ายาวนะครับเป็นรถบรรทุกหน้ายาวของ isuzu นะ นี่นะโอ้ ถ้าเกิดเอามาวางหัวหน้าตัดนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ วางได้เลยเนี่ย ก็ ถ้าพูดถึงหน้ายาวแปลงวางหัวตัดนี่ก็ isuzu Rocky 300 ของทีมงานเฮตึกราชบุรีนะครับคันนั้นอ่ะเป็นหน้ายาวมาก่อนแล้วก็เฮตึกจากการเอามาวางหัวล็อกกี้นะครับแล้วก็ครอบด้วยเครื่อง isuzu 6SK 300 แรงม้าคอมมาเร็วนะครับ โอ้โหกี้จัดมากนะ สุดๆไปเลยนะครับ โอ้โห นี่โอ้โหนี่ ไปละ สวยมากสวยมาก เครื่องนี้ได้เลยนะ ล้อชุบทุกคน นี่ฮะ ล้อชุบ กลับแล้วใช่ไหมครับ กลับแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยยังฮะ
เรียบร้อยครับโอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคเดินทางปลอดภัยนะครับ เฮ้ยเสียงท่อมันได้นะ โอ้ยโคตรลั่นอ่ะ ลั่นปั๊มไปเลยทุกคนโอ้โหโอเคประมาณนี้นะฮะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ